กราบสวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับ ทุกผู้ทุกคนเด้อ เช่นเคย พี่น้องทั้งใกล้พี่น้องทั้งไกล ต่างประเทศหรือว่าในประเทศก็ดี มาพบมาพ้อกันคือเก่าล่ะครับ กับบ่าวแดกเด้อเพิ่งเด้อ บ่าวแดกมาแล้วพี่น้อง มื้อนี้บ่าวแดกได้นึ่งปลาค่อใหญ่มาสู่พี่สู่น้อง ฝากพี่ตอนน้องเนาะพี่น้องเนาะ นึ่งผักจักหน่อยครับ ผักบุ้งเด้อพี่น้องเด้อ ผักบุ้ง ผักบุ้งช้างหรือผักบุ้งหยังก็บ่รู้ล่ะครับ ปลาตัวใหญ่ๆ มากินเนาะพี่น้องเด้อ พุ้นน่ะ ไอ้ช่อนใหญ่พี่น้อง นึ่งเอามื้อนี้ มาพี่น้อง บ่หลายห่าง ลุยเลย ขั้นแรกก็งัดเอาไส้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ติดมือเถอะเนาะ เนาะ โอ้ ไส้อยู่ไสล่ะพี่น้อง เดี๋ยว บ่าวแดกหาซ้อนก่อน อุ้ย พี่ อยู่พี่ ขออนุญาตบาดคำหาไส้ก่อนพี่น้อง เอา ก็เป็นจังซี่พี่น้อง โอ้ ออกมาใหม่ๆ เด้อพี่น้องเด้อ ไส้มันคืออยู่เลิกแท้ คือเละแท้พี่น้อง ไส้เหี่ยขี้กระเดียนพี่น้อง <laughs> บ่กินเด้อพี่น้องเด้อ บ่รับประทานเด้อพี่น้องเด้อ ขอโทษขออภัยหลายๆ คนที่ว่าคือบ่เอาไส้พี่น้อง เพิ่นไปใส่เบ็ด ปลาใส่เบ็ดพี่น้อง โอ้ ว่าสิกินคักๆ ลืมบอก ลืมคิดพ้อ คิดพ้อเวลา มา อันนี้บ่ได้เกานี่แหละครับ เนื้อมันหวานฉ่ำๆ นี่แหละครับพี่น้อง โอ้ ขออนุญาตใส่มือเด้อพี่น้องเด้อ เห็นบ่ โอ้ บ่จับภาพบ่ อื้อหือ แจ่วแบบ แจ่วกะคักเด้อพี่น้องเด้อ แจ่วตำมือเอา แฟนผมตำแซ่บคือหยังตัว หันตำแจ่ว เบิ่งพี่น้อง มื้อนี้มีข้าวเด้อพี่น้องเด้อ เป็นข้าวเจ้า เป็นข้าวกล้องแม่นล่ะพี่น้อง เป็นข้าวกล้องเด้อพี่น้องเด้อช่วงนี้ โอ้ คือไกลแท้เนาะ เฮ็ดไงพี่น้องเบิ่งนี่ ผักบุ้งก็จะมางามซะพี่น้อง ไส้แม่ โอ้ย ไส้ เพิ่นไปใส่เบ็ด เนื้องามๆ จ้ะพี่น้อง โอ้ กล้องบ่โฟกัสบ่ บ่าวแดกย่านตะกร้างเลยพี่น้อง คาคอแล้ว โอ้ย งานเข้าเลยเด้พี่น้องเด้อ จบฮีเลยเด้ ความแซ่บความอร่อย หวาน เนื้อใหม่ๆ อะ ปลาใหม่ๆ มันหวาน หลายคนคอมเมนต์มากินแกล้มเนี่ยเด้อพี่น้องเด้อ แกล้มปลาค่อใหญ่ กินให้เพิ่นแล้วเด้อ เอฟซี พี่น้องเด้อ แกล้มปลาค่อใหญ่พี่น้อง เนี่ย เนี่ย แกล้มปลาค่อใหญ่ พี่น้อง ออกไป ออกไป พุงก็กินบ่ได้เด้อ พุงพี่น้องเด้อ พุงมันน่ะ เพิ่นว่าเพิ่นไปใส่เหยื่อไส้เดือน กินเนื้อก็ได้ครับ เนื้อหลายๆ ซะ หวานๆ ฉ่ำๆ ขออนุญาตกินไปนำมื้อนี้เด้อพี่น้องเด้อ ข้างตู้ข้างนี่ล่ะเฮา เนี่ยพี่น้องเอ้ย เฮ็ดแปะซะก็จะแซ่บเนาะ มึงเนี่ย มันจับภาพจับหยังบ่ล่ะพี่น้อง กล้องผมก็ได้ ตั้งกล้องก็ได้ เนื้อหวานๆ ช่วงนี้ปลากำลังหลายพี่น้องเด้อ ปลาลงตี ลงลี ลงตอน แต่ว่าปลานี่เพิ่นไปใส่เบ็ดมาดอกพี่น้อง บ่ทันได้กินแต่กบเนาะพี่น้องเนาะ ปีนี้เนาะ บ่าวแดกบ่ได้กินกบเด้อพี่น้องปีนี้ เพิ่นมันไปใส่เบ็ดกบ เอาปีนมากินทางก่อนพี่น้อง เอาแต่เนื้อมันนี่ล่ะ เนื้อมันหวานฉ่ำๆ นี่ล่ะ เฮาเน้นกินอร่อยๆ ไปเลยเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวแดกย่านแต่ก้างนี่แหละพี่น้อง ก้างปลาดุกปลาค่อนี่ โอ้ เคยคาคอพี่น้องแล้วยอมเลย เอ้า แมงวันแม่ แจ่วก็แซ่บ เสียดายแต่ไส้พี่น้องเอ้ย เนื้อแม่ เดี๋ยวเด้อ ไส้มันพี่น้องเด้อ เมื่อกี้มันตักแยงออกไปเมื่อกี้นี่ มุมใดของโลก อันนี้ก็ไส้กันนี่พี่น้องเด้อ คือเอาเลยบ่ มันเป็นตาแซ่บจ้ะ เพิ่นมาใส่เหยื่อหยังนอนนี่เนาะ ผมบ่ได้ถามมาใส่เหยื่อหยังซะ เอา บ่สนใจแล้วพี่น้อง นั่นก็กินแล้วลองเบิ่งนะครับ อยาก เนี่ยมันสีเหลืองสิ คือบีมันพี่น้อง บีมันแตก ผมว่ามันก็สิขมอำๆ ดีไหม บ่อยากพากย์พี่น้อง บอกบ่ได้ว่าเหยื่อหยัง แต่ว่าก็ได้กินแกล้มแล้วแหละพี่น้อง ผักตาม <coughs> พอนะพี่น้องเนาะ <coughs> มื้อนี้ปุ้ยแล้ว เนื้อเฮา เนื้อปลาเฮา เกือบเบิดแล้วพี่น้อง <coughs> มันยังแต่ก้างมันนี่แหละ บ่จักนึ่งสุกบ่สุกบ่แซ่บคือเก่าน่ะพี่น้องเนาะ <coughs> เอา สำหรับคลิปนี้ก็สิพอส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ คันกิริยาท่าทางของบ่าวแดกบ่สุภาพอันใด พูดจาบ่เหมาะสมใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ส่ำนี้แหละครับ สวัสดีครับ